รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดีป้าร่วมกับสถาบัน IMC เผยผลสำรวจข้อมูลและประเมินสถานภาพอุตสาหกรรมดิจิทัล ประจำปี 2567 และคาดการณ์แนวโน้ม 3 ปี จะเป็นประโยชน์ต่อการกำหนดนโยบายและทิศทางการพัฒนาอุตสาหกรรมดิจิทัลของรัฐบาล รวมถึงการวางแผนธุรกิจของภาคเอกชน ภาพรวมอุตสาหกรรมขยายตัว 23.35%คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 2.4 ล้านล้านบาท โดยอุตสาหกรรมฮาร์ดแวร์และอุปกรณ์อัจฉริยะขยายตัวสูงสุดที่ 26.6%ซึ่งผลสำรวจชี้ให้เห็นว่าปี 2570 ทั้ง 4 อุตสาหกรรมจะเติบโตมีมูลค่ารวมเฉลี่ย 3 ล้านล้านบาท โดยวิเคราะห์การขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐอเมริกา อาจส่งผลกระทบทั้งด้านบวกและด้านลบต่อการส่งออกและนำเข้าสินค้าดิจิทัลไทย
ช่วงปี 68 ถึง 70 เนี่ยเรามีความหวังนะคะ อย่างปีนี้เรา 4 sector เนี่ยเรารวมได้ประมาณสัก 2.5 ล้านล้าน ถ้าเกิดปี 70 เนี่ยเราคาดหวังว่าจะไปถึง 3 ล้านล้านหรือ 3.1 ล้านล้าน คิดว่า AI เนี่ยจริงๆ แล้วเป็นตัวกระตุ้นในทุกๆ sector ของดิจิทัลนะคะ การที่มี AI เข้ามาเนี่ยก็ทำให้พวกเรามีความหวังว่าอุตสาหกรรมจะเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ